สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาประวัติของพระนางกีสาโคตมีเถรีนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพุทธสาวิกาอีกท่านหนึ่งที่มีประวัติที่น่าสนใจค่ะ พร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พระนางกีสาโคตมีเถรีนะคะ เดิมเนี่ยท่านมีชื่อว่ากีสาค่ะ ซึ่งคำว่ากีสาเนี่ยแปลว่าผอม เพราะว่าท่านเป็นคนที่มีรูปร่างผายผอม เนื่องจากว่าเกิดในครอบครัวที่มีฐานะยากจน แต่เมื่อเติบโตขึ้นนะคะ ท่านกลับได้แต่งงานกับลูกชายของเศรษฐีในเมืองสาวัตถี และมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนนะคะ สาเหตุที่ได้ไปแต่งงานกับลูกชายของเศรษฐีเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเศรษฐีเนี่ยนะคะ มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่อยู่มาวันหนึ่ง ทรัพย์สินเงินทองของเศรษฐีทั้งหมดนั้นเนี่ยนะคะ ก็กลับกลายไปเป็นเถ้าถ่าน ทำให้เศรษฐีเกิดความกระวนกระวาย แล้วก็วิตกกังวลเป็นอย่างมากว่า จะทำอย่างไรดี ให้ทรัพย์สินเงินทองเหล่านี้ค่ะ ที่เป็นเถ้าถ่านแล้วเนี่ยกลับมาเป็นเงินทองได้เหมือนเดิมก็มีคนแนะนำท่านเศรษฐีบอกว่าให้นำเถ้าถ่านเหล่านี้ค่ะ ไปวางแผงขายที่ตลาด แล้วถ้าหากมีคนมีบุญเดินผ่านมาเนี่ย เขาจะมองเห็นเป็นเงินทอง เศรษฐีก็เชื่อและลองทำตามนะคะ ก็เราก็เลยเอาถ่านทั้งหมดที่มีเนี่ยนะคะ ไปวางที่ตลาด และในวันนั้นเอง นางกีสาโคตมีเนี่ยนะคะ ก็ได้เดินไปที่ตลาดปรากฏว่าเดินผ่านแผงของเศรษฐี ก็ตกใจมาก แล้วก็พูดคุยกับเศรษฐีว่าเหตุใดท่านจึงนำทรัพย์สินเงินทองมากมายขนาดนี้มาวางอยู่กลางตลาดเช่นนี้ เศรษฐีก็รู้สึกดีใจมากเลยว่า นางเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีบุญนะคะ เพราะว่าไม่ได้มองเห็นเป็นเถ้าถ่านเหมือนคนอื่น ก็เลยให้นางกีสาเนี่ยค่ะได้สัมผัสกับเถ้าถ่านเหล่านั้น และเมื่อนางหยิบถ่านเหล่านั้นขึ้นมา ถ่านเหล่านั้นก็กลับกลายไปเป็นทรัพย์สินเงินทองมหาศาลเลย ด้วยความดีใจของเศรษฐีนั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้เศรษฐีได้ยกลูกชายให้กับนางกีสา และแต่งงานด้วยกันจนมีลูกหนึ่งคน ต่อมานะคะ เมื่อมีลูกด้วยกันแล้ว นางกีสาเนี่ยนะคะ ก็ต้องมาพบกับความเสียใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตค่ะ เนื่องจากว่าลูกชายของนางได้จากไปก่อนวัยอันควร อายุเพียงแค่สามขวบนะคะ ก็ตายจากโลกนี้ไปแล้ว นางรู้สึกเสียใจมากที่บุตรชายคนเดียวเนี่ยได้เสียชีวิต นางร้องห่มร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจ และอุ้มศพของลูกไปยังที่ต่างๆ เพื่อไปถามหายารักษาโรคนะคะ จนชาวบ้านคิดว่านางเป็นบ้านะ ต่อมาเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ก็มาพบกับนางเข้า แล้วก็บอกว่านี่นาง ถ้านางอยากได้ยารักษาโรคนะ จะแนะนำให้มีคนหนึ่งที่จะช่วยได้ ให้ไปพบกับบุคคลท่านนี้ นั่นก็คือให้นางเนี่ยไปหาพระพุทธเจ้า ซึ่งปัจจุบันน่ะในตอนนั้นนะคะ พระพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ณวัดเชตวันมหาวิหาร นางก็ไม่รีรอเลยค่ะ อุ้มลูกของตัวเองนะคะ ที่ไร้วิญญาณไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และกราบทูลขอให้พระพุทธองค์ ช่วยปรุงยารักษาโรคให้ลูกของนางฟื้นกลับขึ้นมา พระพุทธเจ้าก็รับสั่งไปรับสั่งไปว่าได้สิ เราสามารถช่วยชีวิตลูกของเจ้าได้ แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง อ่า ข้อแม้ที่ว่านั้นนะคะ ก็คือพระพุทธองค์ตรัสว่าให้พระนางกีสาโคตมีเนี่ยไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากบ้านของคนที่ไม่เคยมีคนตายมาก่อน นางก็รีบทำตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเลยนะคะ อุ้มลูกของนางไปยังบ้านของชาวบ้าน ไปถามบ้านต่างๆเลยว่าท่านมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดไหม ทุกๆบ้านตอบเหมือนกันว่าบ้านเรามีเมล็ดพันธุ์ผักกาด แต่เมื่อถามต่อไปว่าบ้านของท่านเคยมีคนตายหรือไม่ ทุกบ้านก็ตอบเช่นเดียวกันเลยว่าบ้านของเราเคยมีคนตาย เมื่อหลายวันก่อนพ่อของเราได้เสียไป เมื่อหลายปีก่อนแม่ของเราได้จากไป เมื่อสองสามเดือนที่แล้วพี่สาวได้ตายไป ทำให้นางเนี่ยเดินไปทุกบ้านก็ได้คำตอบอย่างเดียวกัน ทำให้นางกีสาโคตมีเนี่ยเริ่มเข้าใจสัจธรรมของชีวิตแล้วว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายเหมือนกันหมด ไม่เว้นแต่ลูกของนาง นางจึงทำใจยอมรับความจริงนะคะ แล้วก็นำลูกเนี่ยไปฝังศพนะ นำศพลูกไปฝังนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเกิดดวงตาเห็นธรรมนะคะ ตอนนั้นนางก็บรรลุเป็นโสดาบัน และขอบวชเข้ามาเป็นภิกษุณีในพุทธศาสนา และเมื่อบวชแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยนางก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ การบรรลุเป็นพระอรหันต์ของนางเนี่ยเกิดจากเหตุการณ์ในวันหนึ่งที่นางได้เข้าไปทำความสะอาดอุโบสถนะคะ และในขณะนั้นเองนางก็ได้เพ่งไปที่เปลวไฟและยึดเป็นอารมณ์กรรมฐานค่ะ การเพ่งเปลวไฟและยึดอารมณ์นี้เป็นเป็นอารมณ์กรรมฐานนะคะ นางได้เห็นว่าเปลวไฟนี้มีอาการติดติดดับดับ ก็เปรียบเสมือนกับชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ทำให้นางเนี่ยได้ปรงใจและวางใจกับชีวิต ว่าชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเนี่ยเป็นของเที่ยง ทำให้นางเนี่ยเกิดดวงตาเห็นธรรมในวินาทีนั้นก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ค่ะ และเมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่านางเนี่ยมีคุณธรรมและมีการประพฤติปฏิบัติตนที่ควรนับถือเป็นแบบอย่างในหลายๆด้าน จนทำให้สตรีในยุคนั้นนะคะ มักจะเข้าไปสนทนาธรรมกับพระนางกีสาโคตมีเถรีค่ะ เพราะว่าท่านถือว่าเป็นแบบอย่างของผู้หญิงนะคะ ที่มีประสบการณ์และผ่านเรื่องราวในชีวิตมาอย่างมากมาย จนเป็นแบบอย่างให้กับผู้หญิงในในยุคนั้นนะคะ ในการดำเนินชีวิต และนอกจากนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าท่านเนี่ยยังเป็นผู้ที่เคร่งครัดในการใช้สอยบริขารนะคะ โดยเฉพาะผ้าไตรจีวรเนี่ย ท่านจะยินดีที่จะใช้ผ้าไตรจีวรที่มีสีปอนๆ ถ้าหากว่าขาดก็จะนำมาซ่อมมาตัดเย็บใหม่นะคะ ซึ่งการประพฤติปฏิบัติในส่วนนี้ก็ทำให้ท่านได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุณีรูปอื่นๆในด้านของการทรงจีวรเศร้าหมองนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของพระนางกีสาโคตมีเถรีค่ะ ที่เราจะเห็นถึงข้อคิดคุณธรรมที่สอดแทรกอยู่ในประวัติของท่าน มาดูกันนะคะว่าคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างของท่านนั้นมีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีเหตุผลนะคะ แล้วก็รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆมากมาย โดยเฉพาะท่านใช้ปัญญาในการพิจารณาความตาย ก็เลยทำให้ท่านเนี่ยสามารถพลิกจากปัญหาให้กลับกลายมาเป็นปัญญา และปัญญานั้นเนี่ยค่ะเป็นปัญญาที่ทำให้ท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบันและบรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลาต่อมาด้วยนะคะ และข้อที่สองค่ะ ท่านเนี่ยเป็นแบบอย่างในด้านของการใช้สอยเครื่องบริขารและข้อปฏิบัติค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างในเรื่องของการใช้สิ่งของให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ สิ่งไหนที่มันยังไม่พัง ท่านก็จะนำมาซ่อมแซม ไม่ ไม่ใช้สิ่งของด้วยความฟุ่มเฟือยนะคะ จะเป็นแบบอย่างในเรื่องของความประหยัดมัธยัสถ์ความพอเพียง ซึ่งสิ่งนี้ถือว่าเป็นแบบอย่างที่พวกเราก็ควรจะนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคน ได้นำเรื่องราวของพระนางกีสาโคตมีนะคะ ไป ปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และเกิดปัญญาโดยทั่วถึงกันทุกคนค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ